ต่อไปเราจะสอนให้ดึงคอตัวเองนะครับ ทุกคนคนป่วยที่มีปัญหาเรื่องเนี้ย จะมีประสบการณ์ที่จะไปทำกายภาพบำบัดดึงคอ นะครับหรือทำอัลตราซาวด์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเราจะเอาตัวเราไปผูกกับเครื่องดึงคอไปตลอดชีวิตไม่ได้ เพราะคอเราต้องใช้คอที่เราเสื่อมไปตลอดชีวิตนี่แหละครับ เราก็ต้องอยู่กับมัน การดึงคอเนี่ยวัตถุประสงค์คือหลังจากที่เราผ่อนคลายกล้ามเนื้อคอโดย Dragon Neck แล้วเนี่ย เราจะดึงคอตัวเราเพื่อที่จะให้กระดูกและหมอนรองกระดูก เคลื่อนยืดออก ลดการกดทับของรากประสาท อาการที่เราปวดอาการชาอาการแขนไม่มีแรงก็จะดีขึ้น นะครับเราต้องทำให้ถูกต้อง มันเหมือนกับเป็นการเลียนแบบเครื่องดึงคอนั่นเอง ถ้าใครเคยเล่นวอลเลย์บอลเนี่ยเราเริ่มเลยนะครับ มันเหมือนการเซตลูกวอลเลย์บอลอันแรกยื่นมือมาข้างหน้า หมุนนิ้วโป้งเข้าตรงกลาง หงายมือขึ้น เหมือนเราเซตลูกวอลเลย์บอล หัวเราคือลูกบอล เพราะฉะนั้นเวลาเซตลูกวอลเลย์บอลเนี่ยมือเราต้องอยู่ใต้ลูกบอล ก็คือมือเราต้องอยู่ที่บริเวณคอ นะครับ วางไว้ใต้ผม เพราะว่าผมนี่จะทำให้เรา ลื่นเวลาเราดึงคอแล้วมีผมจะลื่น เราต้องวางไว้ใต้ผม ให้ ง่ามระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ย มาล็อกอยู่ที่กรามพอดี ลักษณะนี้ นะครับ จากนั้นปิดช่องว่างระหว่างมือ ของเรา กับหน้าของเราโดยการพับหูของเราลงมา ดูนะครับ มือ หมุน หงาย วางที่คอ ใต้ผม ล็อกข้อกราม ล็อกกรามเราไว้ นะครับ กางแขนออก ปิดช่องว่างระหว่างฝ่ามือกับนี้โดยการพับหู อย่างนี้ เห็นไหมครับ ดูเฉียงๆจะเห็นชัดกว่า เสร็จแล้วนี่พร้อมจะดึงละการประสานนิ้วมือไม่ใช่เรื่องสำคัญ นะครับ เราจะไม่จิกอย่างนี้มันจะเจ็บ เราใช้อุ้งมือของเรากึ่งดึงกึ่งยก ตอนนี้เราจะเริ่มดึงคอแล้ว ยืน นะครับผ่อนคลายกล้ามเนื้อคอก่อน อันนี้คือยืนตรง เสร็จแล้วก้มคอลง 15 องศา 5 10 15 ประมาณนี้นะครับ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อคอ เราจะเริ่มดึงคอกึ่งดึงกึ่งยกไปในแนว ที่เราก้มไว้นี่นะครับ โอเค ต่อมา ยืนตรง ผ่อนคลายกล้ามเนื้อคอนะครับ ก้มคอ 15 องศา 5 10 15 ประมาณนี้ โดยประมาณแล้วดึงคอขึ้น เต็มแรง ออกแรงเต็มที่ ออกแรงเต็มที่ แล้วค้างไว้ นับ1ถึง20แล้วก็เอาแขนลง ตอนที่เราออกแรงดึงเนี่ยกล้ามเนื้อตรงนี้ต้องตึงแข็งเป๊กเลย มีแรงเท่าไหร่ออกให้หมด แต่ว่ากล้ามเนื้อที่คอจะต้องผ่อนคลายนะครับ อ้าว ทีนี้ ผ่อนคลายแล้วก็เอาขึ้นมาดึงใหม่ ก้มคอ 15 องศา ผ่อนคลายกล้ามเนื้อคอ ดึง ออกแรงค้างไว้ 20 วินาที แล้วก็เอาลง แล้วก็ขยับคอเบาๆนะครับ ลูบคอเบาๆผ่อนคลาย ผ่อนคลายแขน <coughs> แล้วก็ดึงใหม่ ดูนะครับ หมุนมือนิ้วโป้งเข้าหากัน หงายมือ ล็อกที่กราม ปิดช่องว่างระหว่างฝ่ามือ กับโครงสร้างของหน้าและคอเรา จากนั้นยืนตรง ก้มคอ 15 องศา 50 15 ผ่อนคลายกล้ามเนื้อคอ แล้วกางแขนออกแรงดึงเต็มที่ ค้างไว้ 20 วินาที กล้ามเนื้อคอต้องผ่อนคลายนะครับ 20 วินาทีแล้วก็เอาลง ขยับคอ กล้ามเนื้อคอต้องผ่อนคลายเพราะว่าถ้ากล้ามคอเราเกร็ง กล้ามเนื้อคอกับแขนเนี่ยแข็งแรงพอกัน การดึงก็จะได้ศูนย์คือไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าเราทำถูกต้องกล้ามเนื้อคอจะถูกยืดหมอนรองกระดูกกระดูกจะถูกยืด การกดทับจะน้อยลง หลังจากเราทำแล้วเราขยับคอเบาๆ เราจะรู้สึกว่าผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่คอ จะสบาย ดึงไปเรื่อยๆกดทับน้อยลงน้อยลงอาการชาอาการปวดอาการแขนไม่มีแรงจะค่อยๆดีขึ้น นะครับ อันนี้ก็จบ การดึงคอ ส่วนที่ 3 ที่จะสอนนี่คือการออกกำลังกายกล้ามเนื้อคอให้มีความแข็งแรง ที่เราเห็นคนไข้ที่ไปดึงคอแล้วส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องใส่ไอ้คอล่า สีขาวๆที่มาค้ำคอเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้กระดูกคอที่เราหรือหมอนรองกระดูกที่ถูกยืดขึ้นแล้วเนี่ย ไม่ทรุดกลับลงมาทับรากประสาทใหม่ แต่การเอ็กซ์ไซส์อันนี้เนี่ยเมื่อเอ็กซ์ไซส์แล้วกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะแข็งแรง ในที่สุดแล้วก็จะเหมือนกับเราสร้าง collar หรือปลอกคอเนี่ย ขึ้นมา อยู่ในคอของเราเอง แล้วก็เอาเครื่องบังคับคอนี้ออกไปได้ คำว่า isometric exercise หมายว่าการ exercise โดยการที่ไม่มีการเคลื่อนไหว นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ ท่าที่ 1 กางแขนขวาออกไป ตั้งแขนขึ้น เอียงคอ ทั้งแขนทั้งคอดันกัน แต่ว่าทั้งคู่ไม่ให้มีการเคลื่อนไหว ออกแรงเต็มที่ทั้งคู่นะครับ คอดันไปทางนี้ แขนดันไปทางนี้ นับ1ถึง20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เสร็จแล้ว กลับข้างมาด้านนี้ ตั้งแขน ตั้งมือขึ้น เอียงคอ ดันกัน ไม่ให้มีการเคลื่อนไหวทั้งคู่ นับต่อ 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 แล้วก็มาทำต่อข้างนี้ ดันต่อ 41 42 43 44 45 46 ไปถึง 60 แล้วก็กลับข้างข้างนี้ ดันต่อ 61 ถึง 80 คือเติมทีละ 20 แล้วก็มาข้างนี้ ไปถึง 100 ใช่ไหมครับ แล้วก็กลับมาเติมทีละ 20 20 จนถึง 200 ก็จบ การเอ็กซ์ไซส์กล้ามเนื้อคอด้านข้างทั้งสองข้าง ท่าต่อไปก็คือการเอ็กซ์ไซส์กล้ามเนื้อคอด้านหลัง ทำให้ดูนะครับ เอามือประสานกันแบบนี้ นะครับ แล้วดันจากด้านหลัง มือดันไปด้านหน้า แต่คอดันไปด้านหลัง ไม่ให้มีการเคลื่อนไหวแต่ออกแรงเต็มที่ทั้งคู่ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 แล้วก็กลับกัน ทีนี้เมื่อกี้มือแบบนี้ ตอนนี้มือกลับมาเป็นแบบนี้ แล้วดันมาข้างด้านหลัง แต่คอดันไปด้านหน้า 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ไปถึง 40 นะครับ แล้วก็พลิกกลับ คอดันไปด้านหลังมือดันไปด้านหน้า นับต่ออีก จาก 41 ไปถึง 60 แล้วก็กลับข้าง หน้าผากเราดันไปด้านหน้ามือดันไปด้านหลัง นับต่อไป อีก20เติมไปทีละ20ทีละ20ไปถึง200ก็จะได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคอ ด้านหน้าด้านหลัง เมื่อเราเอ็กซ์ไซส์ครบ แล้วเนี่ยเราก็จะได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่อยู่รอบคอ พอเราเอ็กซ์ไซส์ไปประมาณสัก 2-3 อาทิตย์เนี่ยเราก็สามารถเอา collar ออกไปแล้วตลอดชีวิตถ้าเราเอ็กซ์ไซส์แบบนี้เนี่ย โรค หมอนรองกระดูกหรือกระดูกกดทับรากประสาทก็จะหายไปจากเรา นะครับด้วยตัวของเราเองด้วยมือของเราเอง เราก็จะภูมิใจ